Sparkling save, absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Great leap. Had no right to get to that.
สวัสดีครับทุกคนครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่า Pack Featured Player ปัจจุบันเนี่ยมีนักเตะหลายคนที่มีค่าพลังสูงกว่าเวอร์ชั่นก่อนๆของเขาที่เคยมีมานะครับแต่ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่อาจจะอยู่นอกสายตาของท่านผู้ชมหลายคนนะครับเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูของโรม่าครับเปาโลเปสนะฮะ ส่วนสูง 189 เซนติเมตรนะครับ กับอายุ 25 ปี เท้าข้างที่ถนัดก็คือเท้าซ้าย เมื่อทำเลเวลตันเนี่ยจะมีค่าพลังอยู่ที่ 94 นะฮะ อาจจะดูไม่สูงมาก เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมทำไมถึงแนะนำผู้รักษาประตูคนนี้อีกคนนึงครับ อ่ะ มาดูรายละเอียดค่าพลังที่ เกี่ยวข้องกับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ แต่ว่า speed อาจจะช้านะ speed 66 เลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าช้ามากนะครับผม อาจจะมีผลจังหวะที่ออกมาตัดบอลนะครับ Kicking Power ก็น้อยนะ 72 อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ค่าพลังรวมน้อยนะฮะท่านผู้ชมปกติ Kicking Power กับ Physical Contact ของผู้รักษาประตูบางคนเนี่ยจะสูงนะฮะ แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่สูงนะครับ 87 Balance ก็ 88 นะครับ ความอึด 81 นะ ความอึดไม่ต้องใช้มากครับ ค่าพลัง 5 อย่างของผู้รักษาประตูเนี่ยแหละฮะน่าสนใจครับ โอ้โห นี่คือค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตู 5 อย่าง เกือบ 99 ทุกอย่างอะครับ มีแค่การยืนตำแหน่งเท่านั้นนะ97 ที่เหลือ 99 หมดเลยครับ ความสามารถการเป็นผู้รักษาประตู GK Awareness 99 นะครับผม GK Catching นะครับผม การใช้มือ 99 การเคลียร์นะครับผม 99 ปฏิกิริยาก็ 99 โอ้โห นี่โหดน่าดูนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็skill มี long throw ครับขว้างไกลกับการเซฟลูกจุดโทษนะฮะ Playing style จะเป็น Offensive Goalkeeper นะครับ บางคนเห็นค่าพลังกันไปแล้วอาจจะสนใจขึ้นมาทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้รักษาประตู 5 อย่างนะครับผมหรือเรียกสั้นๆว่า stat ของผู้รักษาประตู 5 อย่างเนี่ยน่าสนใจทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม คือเกือบ 99 ทุกอย่างอ่ะยกเว้น การยืนตำแหน่ง 97 นะฮะ ถือว่าโหดแล้วก็ค่าพลังแบบนี้เนี่ย ถ้าวัดกันแค่ค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตูนะ โหดพอๆกับผู้รักษาประตูระดับ top ของเกมเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ก็อาจจะมีบางอย่างนะครับผมที่น้อยกว่าผู้รักษาประตูคนอื่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น speed นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วก็
In midfield to get some pace.
Physical Contact นะครับหรือว่าความแข็งแกร่งนะฮะซึ่งผู้รักษาประตูคนอื่นที่เป็นระดับ top ๆของเกมเนี่ยเขาจะมีค่าพลัง 2 อย่างนี้ที่สูงนะฮะทำให้ ค่าพลังรวมนะครับจะอยู่ที่ 90 ปลายๆนะครับแต่ว่าเปาโลเปสเนี่ยมีค่าพลังเด่นๆนะฮะ5อย่างการเป็นผู้รักษาประตูเท่านั้นนะครับผมค่าพลังรวมหรือว่า stat รวมเนี่ยก็เลยดูไม่ได้สูงนะฮะอยู่ที่ 94 นะครับ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วเป็นเวอร์ชั่น Featured Players เนี่ยค่าพลังก็ไม่ได้สูงเท่ากับกองหน้าที่มีค่าพลังอยู่ที่ 97 98 99 100 นะฮะท่านผู้ชมผู้รักษาประตูก็อยู่เกณฑ์ประมาณนี้แหละครับผม 95 94 นะฮะถ้าเป็นนักเตะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูระดับ top ๆของเกมนะครับเพียงแต่ว่านักเตะคนอื่นเขาอาจจะมีจุดเด่นอย่างอื่นนะฮะทำให้ค่าพลังรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอีเดซันนะฮะที่มีค่าพลังจุดเด่นในเรื่องของ kicking power เตะไกลๆเตะแรงๆนะครับผมแต่ในความเป็นจริงในทางปฏิบัติเนี่ยค่าพลัง kicking power ของผู้รักษาประตูอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากไงอาจจะมีประโยชน์ในจังหวะที่หวดยาวเนาะเตะบอมอะไรพวกเนี้ยเตะไกลไปแล้วกินระยะไปได้เยอะอะไรประมาณนั้นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งมันอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะในความเป็นจริงนะครับแต่ว่าถ้าวัดกันแค่ผู้รักษาประตูนะฮะการเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยถือว่าเปาโลเปสก็อยู่ในระดับ top ๆของเกมนะฮะแล้วค่าพลังกระโดดนะฮะซึ่งเป็นค่าพลังที่ เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้รักษาประตูเนี่ย ก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะฮะสำหรับเปาโลเปสเนี่ยมีจัมป์อยู่ที่ 92 นะครับแล้วเขาสูง 189 เซนติเมตรก็ไม่ได้ตัวเล็กนะฮะอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าอันที่น่าเป็นห่วงก็คือ speed เท่านั้นเองครับ speed เนี่ย 66 เท่านั้นเองนะคือ speed ถามว่ามันจำเป็นกับผู้รักษาประตูยังไงครับมันก็จำเป็นนะฮะจำเป็นตอนที่จังหวะออกมาตัดบอลไงจังหวะออกมาตัดบอลเวลาที่กองหน้าหลุดมานะฮะท่านผู้ชมโอ้โหผมชอบจังหวะนี้มากอะ super save สุดๆนะฮะเดี๋ยวดูภาพช้านะ นึกว่าจะเข้าไปแล้วนะลูกโหม่งดูฮะดูการ ปัดของเขาโอ้โหเกือบจะเข้าสามเหลี่ยมอะ super save ที่สุดสวยนะฮะจังหวะนี้ อ่ะมาพูดถึง speed ต่อครับ speed อย่างที่บอกครับมันก็จะมีผลกับจังหวะที่กองหน้าหลุดมาแบบนี้นะแบบนี้เดี๋ยวฮะ ออกมาเหวอออกมาทำไมไม่รู้คือถ้าเกิด <laughs> อันนี้ผมผิดเองคือออกมาถ้าเกิดว่าอาจจะออกมาไวกว่านี้นิดนึงอาจจะเซฟได้นะฮะแต่ว่ามัน ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ในความเป็นจริงนะถ้าออกมาแบบนั้นเนี่ยยังไงก็โดนชิปข้ามหัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้ทดสอบมาโอ้โหน่าจะเกือบ15แมตช์ได้มั้ง เกือบจะ15แมตช์คือเยอะเหมือนกันนะเยอะมากๆนะเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยผมอยากที่จะทดสอบหลายๆ จังหวะหลายๆแมตช์นะครับผมไม่อยากที่จะบอกว่า ทดสอบแค่ไม่กี่แมตช์ไม่กี่จังหวะแล้วบอกว่าคนนี้เหนียวหรือว่าคนนี้เฟอะฟะนะฮะ ภาพรวมนะครับผมเท่าที่สังเกตมาไม่ค่อยมีจังหวะเฟอะฟะนะฮะไม่ค่อยมีจังหวะหวือหวานะครับผมส่วนใหญ่เซฟได้ดีนะฮะโดยเฉพาะจังหวะยากๆนะครับท่านผู้ชมนี่จังหวะเคลียร์ก็ทำได้ดีครับเพราะว่าค่าพลังเคลียร์เนี่ยเขาก็ 99 เต็ม max นะผู้รักษาประตู top ของเกมเนี่ยอาจจะมี จุดอ่อนในบางเรื่องนะครับผมอย่างเช่นการเคลียร์การปัดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า เปาโลเปสจะมีค่าพลังที่น้อยกว่าค่าพลังอื่นก็คือเรื่องของการยืนตำแหน่งนะการยืนตำแหน่งนะครับผมแต่ว่าการยืนตำแหน่งเท่าที่สังเกตก็ไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับเขานะฮะท่านผู้ชม ตูมอีฮะ อันนี้กองหน้าเขาอาจจะยิงตรงตัวไปหน่อยนะครับ วันนี้มารีวิวผู้รักษาประตูคนนี้นะครับเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ใช้นักเตะที่หลากหลายมากขึ้นนะโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยบางคนก็ใช้อยู่ไม่กี่คนนะฮะ 2-3 คนในเกมนี้ที่เป็นระดับ top ของเกมนะครับผมอยากจะให้ลองผู้รักษาประตูคนอื่นดูบ้างนะครับเพราะว่าความสามารถหรือ stat ของเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเปาโลเปสนะดูครับ อันนี้ speed นิดนึงนะแต่พูดถึง speed เนี่ยผู้รักษาประตูคนอื่นก็ไม่ได้มี speed สูงนะเอาตรงๆนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย speed อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่าผู้รักษาประตูคนอื่นเนี่ย speed เขาอาจจะอยู่ที่เกณฑ์ 70 นะ 70 ต้นๆ 70 กลางๆนะครับผมอย่างเช่นดอนนารุม่าเนี่ยก็จะมี speed สูง speed สูงในที่นี้แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็อาจจะอยู่ที่ 70 เท่านั้นนะฮะ speed ต้น 70 ปลายๆนะฮะแต่ว่าสำหรับโลเปสเนี่ยก็จะมี speed อยู่ที่ 60 กว่าๆ60 กลางๆนะครับซึ่งดูว่าอาจจะช้าไปถ้าเกิดว่าเทียบกับผู้รักษาประตูคนอื่นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมจังหวะหลุดเนี่ยยังไงก็อาจจะโดน 90% น่ะกัดอาจจะเข้า 90% น่ะถ้าเกิดว่ากองหน้าหลุดเดี่ยวมานะครับถ้าเกิดว่าเขานิ่งพอนะครับ แล้วก็จังหวะที่เขายิงดีมากอ่ะให้เก่งยังไงก็เซฟไม่ได้ครับเดี๋ยวดูซาร่าจังหวะนี้นะแตะหักเข้ามาแล้วยิง เท้าซ้ายโอ้โห เป็นประตูคนไหนก็คงเซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้ ดูฮะ ยิงหักมุมขนาดนั้นนะ นี่ขนาดว่าโลเปสยืนตำแหน่งดีแล้วนะยืนคุมเชิงยืนปิดมุมดีแล้วนะ เนี่ยฮะ เห็นจากการขยับของเขานะฮะ ตอนแรก ด้านซ้ายแล้วขยับมาตรงกลางก็ยังเซฟไม่ได้นะครับเพราะว่าซาร่ายิงหนีมือไปด้านซ้ายสุดเลย นี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะ 50-50 เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีผู้รักษาประตูที่มี stat การเป็นผู้รักษาประตูที่สูงนะครับผมก็ ลดโอกาสการเสียประตูได้เยอะทีเดียวนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีผู้รักษาประตูที่นิ่งๆนะครับคอยเฝ้าเสาให้เราอยู่นะครับ แต่ว่าก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าโดนยิงแบบหลุดเดี่ยวหรือว่า โดนยิงแบบเหนือชั้นของกองหน้าเนี่ยก็อย่าไปโทษผู้รักษาประตูเลยนะฮะท่านผู้ชมให้เก่งแค่ไหนก็คงรับลำบากเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้าเป็นจังหวะ 50-50 แบบนี้เนี่ยช่วยได้แบบนี้ก็ต้องชมเขาบ้างนะครับว่าประตูคนนี้ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ดูฮะ อันนี้ก็ถือว่ากองหน้ายิงหักมุมไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรายืนตำแหน่งดีไงก็เลยปิดมุมได้ดีนะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำผู้รักษาประตูคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะฮะบางคนอาจจะอยู่นอกสายตานะครับเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีใครใช้กันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่าประมาทนะฮะความสามารถของเขาก็น่าสนใจทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สังเกตจากหลายๆแมตช์ที่ผมได้ทดสอบมานะครับไม่มีจังหวะเวอร์หวาให้เห็นนะฮะท่านผู้ชมเซฟได้หลายครั้งทีเดียวดูครับ ยิงชาร์จยิงเข้าฮอตแบบนี้ยังเซฟได้ ถือว่าเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่เซฟสำคัญให้กับ ทีมเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมดูครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
There's a long ball. He's got shoot!